นะวันนี้มีไม้มาแนะนำนะครับ สำหรับ ผู้ที่นะต้องการจะ เอ่อเลือกต้นไม้นะฮะไม้มงคลเอาไว้ประดับบ้านนะ ตัวนี้นะเป็นไม้มงคลของไทยนะครับ ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานและแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับ นะ ต้นนี้นะเรียกว่ากวักพระพรหมนะครับ ต้นกวักพระพรหมนะ ดูลายของเขานะครับ อันนี้เป็นลายธรรมชาติของเขานะครับ อันนี้เรียกว่ากวักพระพรหมบ้านนะครับ ลายเขาจะสวยงามมากนะครับ นะพื้นสีเขียวแล้วก็จะมีเส้นสีดอกเทาๆเนี่ยฮะ ไล่ลงมาจนถึงปลายใบเลยนะ สวยมากนะครับ สวยมากเลยนะ ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ก็จะแตก เอ่อ ใบนะไปรอบๆนะครับ ทุกทิศทุกทางของของเขาเห็นไหมฮะ นี่ นะเดี๋ยวอีกหน่อยเขาเป็นเอ่อทรงพุ่มเขาก็จะสวยกว่านี้นะครับ ถ้าว่าเขาขึ้นแน่นๆกันนะเนี่ย การขยายพันธุ์เขาจะออกเป็นหน่อนะครับ เขาจะแตกหน่อออกจากด้านข้างนะครับ เขาจะมีหน่อขึ้นที่พื้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะค่อยๆขึ้นเป็นต้นขึ้นมานะ เลี้ยงง่ายนะครับ ปลูกเอ่อง่ายมากนะครับ แค่ไม่โดนแดดนะ ไม่โดนแดดเต็มๆนะครับ เขาชอบแสงรำไรนะ ชอบแสงรำไร ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ เอาไว้ในที่ที่เอ่ออยู่ในที่ที่เอ่อร่มหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะโดนแดดเช้าได้นะครับ แต่ว่าแดดกลางวันแดดบ่ายเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะ นี่ การดูแลรักษาก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ตั้งไว้อย่างที่บอกไปก็ออกมาเป็นแบบนี้สวยงามมากนะครับ ใบเขาจะใหญ่มากนะครับ อันนี้ยังยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆใบหนึ่งอาจจะได้สักเอ่อหกสิบเซนนะครับ ก็คือประมาณสักสองฟุตสองไม้บรรทัดเลย นะ อันนี้ต้นก็เขาก็ยังเอ่อวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็ยังไม่ใหญ่นี่ฝ่ามือ อันนี้ก็เกินฝ่ามือไปแล้วนะครับ เนี่ย สวยเด่นนะครับ ปลูกหน้าบ้านนะ ประดับบ้านประดับสวนนี่โหสวยมากนะครับ ร้านค้าห้างร้านบริษัทต่างๆควรจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นไม้มงคลของไทยนะ เชื่อกันว่า เอ่อจะป้องกันอันตรายต่างๆนะครับ แล้วก็เอ่อเรียกเงินเรียกทอง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะแต่ว่าชื่อของเขาก็เป็นมงคลแล้วล่ะนะ กวักพระพรหมนะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็น เอ่อกวักพระพรหมบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือกวักพระพรหม เอ่ออินโดนะครับเนี่ยลายเขาจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะ แต่ผมมีต้นต้นเล็กนะครับ นี่นี่ต้นเล็กนะ นี่ฮะ กวักพระพรหมอินโดลายเขาจะ สลับกับเรานะครับ สลับกับเรา นะ เนี่ยสังเกตนะครับ สีเขียวของเขาเนี่ยจะไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีเทาเนี่ยจะไปอยู่ด้านขอบนะ ลายแปลกมากนะครับ ลายแปลกสวยมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ นี่ นะ ต้นนี้เป็นต้นเล็กนะครับเนี่ยมีมีต้นเดียวต้นนี้อันนี้ นี่ฮะลักษณะของการขยายพันธุ์ของเขาจะแตกหน่อแบบนี้นะครับ เขาจะมีลูกนะอันนี้มีดอกแล้วนะครับอันนี้ดอกเขานะถ้าเขามีดอกเนี่ยแสดงว่าเขาจะแตกหน่อนะครับนี่ เต็มเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม มีเล็กอีกสี่ ตรงนี้ห้าอันนู้นเป็นหกนะครับเนี่ยเราจะได้หกต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่หกต้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับเขาก็จะแตกออกเป็นใบนะครับพอพอเป็นใบแบบเนี้ยนะพอเป็นใบแบบนี้สัก สองถึงสามใบเนี่ยผมก็จะแยกออกมาเป็นต้นใหม่นะครับ เราก็ได้จำนวนที่มากขึ้นแล้วนะเลี้ยงง่ายมากๆนะครับไม่ได้อะไรเลยนี่ก็ปุ๋ยเม็ดสีเหลืองๆนี่คือปุ๋ยโอสโมโคสนะครับใส่ไว้สามเดือนครั้ง นะ ใส่ไว้ปุ๊บพอเรารดน้ำเนี่ยปุ๋ยที่อยู่ในในในเม็ดพวกนี้เขาก็จะละลายละลายออกมาในน้ำนะครับต้นไม้ก็จะได้รับปุ๋ยนะ เขาก็เจริญเติบโตดีแบบเนี้ยนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะ ตั้งไว้ในที่ร่มนะรดน้ำวันละครั้งเท่านั้นเองฮะเขาก็เจริญเติบโตของเขา ได้อย่างสวยงามนะ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าเขาออกลูกให้เราได้แล้วเนี่ยใบก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเพียงแต่ว่า ถ้าเขาออกดอกนะครับต้นเขาจะ ชะงักการเจริญเติบโตนิดนึงคือเขาจะอยู่ทรงเนี้ยไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ เราต้องแยกลูกเขาออกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แยกเนี่ยเขาจะดึงเขาจะแย่งอาหารกันเองนะครับต้นเขาจะไม่ใหญ่ใบเขาจะไม่ใหญ่นะเคล็ดลับก็คือตรงนี้นะครับถ้าเขามีหน่อนะมีหน่อมีมีเอ่อเราเรียกว่ามีเขี้ยวนะครับ แบบแหลมๆอย่างเนี้ยเราเรียกว่ามีเขี้ยวนะถ้าเขามีเขี้ยวแล้วก็เริ่มโตเริ่มมีสองใบสามใบเนี่ยให้เราแยกออกจากแม่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้แย่งอาหารกันแล้วใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะ อันนี้เป็นเทคนิค นะ บางคนเอ๊ะทำไมเลี้ยงไปแล้วใบไม่ใหญ่เหมือนคนอื่นเขานะครับเพราะว่าไม่ได้แยกไม่ได้แยกลูกๆเขาออกมานะครับใบเขาก็เลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่มันก็จะได้ทรงพุ่มนะครับที่แน่นสวยงามไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ชอบแบบไหนนะครับ นะอันนี้เป็น กวักพระพรหม อินโดนะครับนี่ลายสวยมากๆเลยนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเนี่ยดูใบเล็กๆเนี่ยสวยนะ สวยมากนะครับ อันนี้กวักพระพรหมอินโดนะครับ ทีนี้ผมมีอีกต้นหนึ่งที่จะให้ดู อันนี้พิเศษหน่อยก็คือ เอ่อ กวักพระพรหม บ้าน ด่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกวักพระพรหมบ้านด่าง ที่ผมมีนะครับ พอดีว่ามีต้นเล็กครับ อืม มีใบเดียวนะ อันนี้ความสวยงามนะครับเนี่ย เขาจะด่างออกสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเขียวอ่อนสลับกันไปแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย อันนี้ราคาก็ จะสูงขึ้นไปพอสมควรนะครับนี่ อันนี้มีหนึ่งหลอดออกมาแล้ว กำลังจะกาง เดี๋ยวต้องมาลุ้นก่อนว่าเขาจะด่างด้วยไหมนะครับนะนี่นี่ อันนี้ด่างนะครับ อันนี้จะหายากราคาค่อนข้างแพงนะ อันนี้จะแพงกว่าด่างปกติ เอ่อ อันนี้จะด่างกว่าเขียวปกตินะครับ นะ ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ ด่างกับไม่ด่างเนี่ยนะ การดูแลรักษาเหมือนเหมือนกันนะครับ นะ นี่ นี่ฮะ อ่า อันนี้ใบใหม่นะครับ ใบใหม่เขาก็จะออก เอ่อ สีอ่อนๆหน่อย พอเดี๋ยว เอ่อ ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะสีออกเข้มขึ้นนะครับ แบบนี้สวยมากนะครับ สวยมาก นะ คือเอาไปวางไว้เนี่ย คือมีคนทักแน่นอนนะครับ ต้นอะไรนะ ทำไมสวยจังเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของต้นไม้อีก อีกแบบหนึ่งนะครับ การเรียกลูกค้า การเรียกให้คนสนใจเนี่ย ด้วยลักษณะของใบของเขานะครับ สีสันของเขาเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยสนใจนะครับ เดินแล้วก็ เหมือนถ้าเราไปตั้งหน้าร้านขายของอย่างเงี้ยนะ มีคนเดินผ่านเราไปแล้วก็ เอ้ย ต้นอะไรนะ สะดุดหยุดดูสักพักหนึ่งนะครับ สนใจอาจจะเข้ามาสอบถามตรงเนี้ย อาจจะได้ลูกค้าขายของได้ เอ่อ ดีขึ้นนะ อันนี้ก็อาจจะมาจากส่วนนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าปลูกไว้นี่คือสวยงามแน่นอนนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ก็ง่าย เลี้ยงก็ง่ายนะครับ นะ สวยมากนะครับ มีสองกระถาง นะ ตอนนี้มีแค่สองกระถางนะครับ อ่า ก็ กำลัง เอ่อ เพิ่มจำนวนอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ พอ พอจำหน่ายอยู่ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย ไซส์ประมาณนี้ ราคาไม่แพงฮะ หลักร้อย หลักร้อยเท่านั้นเองนะ หลักร้อยเท่านั้นเอง ได้ไม้สวยๆ เอ่อ ไปประดับบ้านได้เลยนะครับ นะ ถูก ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพง เพราะว่าอันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะ ผม ผมอยากจะแบ่งปันให้ เอ่อ ทุกคนเนี่ยได้มีไม้มงคลไว้ประดับบ้านนะครับ ปลูกไว้ เอ่อ หนึ่งกระถางหรือสองกระถางปลูกคู่กันหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า ก็เพื่อนๆก็ลองดูเอาละกันนะ เผื่อชอบ เผื่อสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้วิธีการเลี้ยงหรือว่า เทคนิคต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะผมก็จะคอยบอกให้อีกทีนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะสอบถามราคาได้นะราคาเบาหวิวนะครับสบายกระเป๋านะแน่นอนนะครับโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ